วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวดราม่าที่กำลังร้อนระอุในวงการ e-sport ไทยเลยครับ เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับภูมิภาคอย่าง ซีเกมส์ 2025 ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าส่งผลกระทบในวงกว้างมากๆกับทีมชาติไทยของเรา
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็ต้องพูดคุยกันอย่างจริงจังเลย
ครับ เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือการแข่งขันเกม ROV ประเภททีมหญิง ที่เกิดเหตุการณ์จนนำไปสู่การตัดสินครั้งสำคัญมากๆ ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะมาขยี้กันวันนี้ก็มาจากเพจขอบสนามที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี
อือฮึ
ภารกิจของเราก็คือจะมาไล่เรียงกันว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วไอ้คำว่าซอฟต์แวร์โกงที่เป็นประเด็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และผลกระทบที่ตามมามันสั่นสะเทือนวงการขนาดไหน
ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ข่าวฉาวของนักกีฬาคนเดียว แต่มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากว่าวงการ e-sport ทัวร์เนี้ย คือมันไปไกลมากแล้ว มันไม่ใช่แค่การเล่นเกมเพื่อความสนุกอีกต่อไป แต่มันคืออาชีพ คือเกียรติยศของประเทศชาติที่มีมาตรฐานแล้วก็กฎเกณฑ์ที่เข้มข้น ไม่ต่างจากกีฬาดั้งเดิมเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ เริ่มจากตรงไหนกันแน่
จุดเริ่มต้นเลยนะคะ คือมีการประกาศออกมาแบบเป็นทางการเลยค่ะ
ครับ
ว่ามีนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยในทีม ROV คนหนึ่งที่ใช้ชื่อในวงการว่า Tokyogurl
อ๋อ
ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันซีเกม 2025 ทันทีเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ คือประกาศกันกลางทัวร์นาเมนต์เลยเหรอครับ ไม่ใช่ว่ารอให้จบวันไปก่อน
กลางทัวร์นาเมนต์เลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันแดงขึ้นมาระหว่างการแข่งขันเลย
ระหว่างแข่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในรอบคัดเลือกที่ทีมไทยกำลังเจอกับทีมชาติเวียดนามอยู่เลย ซึ่งในแมตช์นั้นผลก็คือทีมไทยแพ้ไป 0-3 การที่เรื่องมันถูกเปิดโปงขึ้นมาแบบเรียลไทม์กลางคันแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่และน่าตกใจมากสำหรับคนในวงการค่ะ
แล้วเขาจับได้ยังไงครับว่ามีการโกงเกิดขึ้น
ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวคือ เจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันได้เข้าไปตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้แข่ง แล้วก็ไปพบว่านักกีฬาคนดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีการติดตั้งซอฟต์แวร์บางอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันลงไป
ครับ
ซึ่งวัตถุประสงค์ของซอฟต์แวร์ตัวนี้คือ เพื่อให้บุคคลที่ 3 สามารถเข้ามาช่วยในการเล่นได้
คำว่าซอฟต์แวร์ที่ให้บุคคลที่ 3 มาช่วยในเกมอย่าง ROV นี้ มันทำงานยังไงได้บ้างครับ คือเขาเห็นหน้าจอเราแล้วคอยบอก หรือว่ามันซับซ้อนกว่านั้นครับ เพราะฟังดูมันกว้างมาก
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันเป็นไปได้หลายรูปแบบมากจริง ๆ ตั้งแต่แบบ basic ที่สุดเลยนะ ก็คือการ stream ภาพหน้าจอแบบส่วนตัว ให้โค้ชหรือผู้เล่นที่เก่งกว่าคอยดูอยู่ข้างนอก แล้วก็สั่งการแบบเรียลไทม์ผ่านหูฟัง
อ๋อ
แต่ถ้าซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับ อาจจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำให้คนอื่นสามารถเข้ามารีโมทหรือว่าควบคุมตัวละครของเราได้โดยตรงเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ ในจังหวะสำคัญสำคัญอะไรแบบนี้
ถ้าถึงขั้นมีคนอื่นมาช่วยเล่นให้เลยนี่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการส่งตัวสำรองลงไปเล่นแทนในสนามแบบที่ไม่มีใครเห็นเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หรืออาจจะเป็นรูปแบบที่ร้ายแรงที่สุดในเกมประเภทนี้เลย นั่นก็คือโปรแกรมที่เรียกว่า Map Hack ค่ะ
Map Hack
ใช่ค่ะ คือโปรแกรมที่จะเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูทั้งหมดบนแผนที่ให้เราเห็นตลอดเวลาเลย
อื้อหือ
ลองนึกภาพตามนะคะ ปกติในเกมเราจะเห็นศัตรูเฉพาะตอนที่เขาเดินเข้ามาในระยะการมองเห็นของเราใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่ถ้ามีโปรแกรมนี้เราจะรู้ทุกฝีก้าวของฝ่ายตรงข้ามเลย เขาวางแผนจะมาลอบโจมตีตรงไหน ดักซุ่มอยู่ตรงไหน เรารู้หมด ความได้เปรียบเสียเปรียบในเกมมันจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ นี่มันทำลายแก่นของเกมไปเลยนะ เพราะเกมแนวนี้มันวัดกันที่การอ่านเกม การวางแผน การดักทางกัน ถ้าเรารู้ตำแหน่งเขาทั้งหมด มันก็ไม่มีอะไรให้ต้องอ่านละสิครับ
ใช่เลยค่ะ
การกระทำแบบนี้ถ้าเทียบกับกีฬาทั่วไป มันร้ายแรงระดับไหนอะครับ
ถ้าให้เปรียบเทียบนะคะ มันก็คือการใช้สารกระตุ้นหรือการโดปยาในวงการกีฬาอาชีพนั่นแหละค่ะ แต่มันอาจจะแย่กว่าในบางมิติด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอครับ
เพราะการโดปยาเนี่ยคือการเพิ่มศักยภาพทางกายของนักกีฬาคนนั้นๆ แต่การโกงใน e-sport แบบเนี้ยมันคือการทำลายข้อมูล ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเกม มันทำลายสิ่งที่เรียกว่า game integrity หรือความสมบูรณ์ของเกมการแข่งขันลงไปเลย
อ๋อ
ผลแพ้ชนะที่ออกมามันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมอีกต่อไป มันก็เลยแสดงให้เห็นว่าวงการนี้ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมมาก และการที่ผู้จัดงานตรวจเจอระหว่างแข่งเลย ก็เป็นสัญญาณว่ามาตรการป้องกันของเขาก็เข้มข้นขึ้นมากเหมือนกันค่ะ
พอถูกจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าผลกระทบมันจะรุนแรงแค่ไหน ทั้งกับตัวนักกีฬาเองแล้วก็กับสมาคม
ต้องบอกว่าผลกระทบที่ตามมานั้น รวดเร็ว เฉียบขาด แล้วก็หนักหน่วงมากค่ะ มันมาพร้อมกันจากสองทางแทบจะในเวลาเดียวกันเลย
ทางไหนบ้างครับ
ทางแรกเลยนะคะ คือระดับชาติค่ะ สมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทย หรือ TESF ไม่รีรอเลย ออกแถลงการตัดสินแบนนักกีฬาคนดังกล่าว ออกจากการเป็นตัวแทนทีมชาติในซีเกมครั้งนี้ทันที
โอ้โห
เรียกว่าปลดกลางอากาศเลย ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของประเทศไว้ก่อน
นั่นก็หนักแล้วนะครับ แต่ยังมีอีกเหรอครับ
ยังมีอีกค่ะ และทางที่สองเนี่ยแหละที่ส่งผลโดยตรงต่ออนาคต แล้วก็อาชีพของนักกีฬาคนนี้เลย
ครับ
คือบทลงโทษจากระดับสโมสร ต้นสังกัดของเธอคือทีม Talon ซึ่งเป็นทีม e-sport อาชีพระดับแถวหน้า ก็ได้ออกประกาศตามมาติดๆเลยว่า ทางทีมได้ทำการยุติสัญญากับเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยุติสัญญา คำนี้ในวงการกีฬานี้มันรุนแรงมากเลยนะครับ มันส่งผลกระทบต่อนักกีฬาคนนั้นโดยตรงยังไงบ้างครับ
การยุติสัญญาด้วยเหตุผลด้านการโกงเนี่ยนะคะ ถือเป็นบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดอย่างหนึ่งในวงการกีฬาอาชีพเลยค่ะ มันหมายถึงการสิ้นสุดสถานะการเป็นนักกีฬาในสังกัดนั้นทันที
อือหือ
กระทบโดยตรงต่อรายได้เงินเดือน สวัสดิการทุกอย่าง แต่นั่นเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยนะคะ สิ่งที่หนักกว่าคือชื่อเสียงที่สั่งสมมา และที่สำคัญที่สุดคือโอกาสในอนาคต มันเป็นเหมือนตราบาปติดตัวที่จะทำให้ทีมอื่นๆ ไม่กล้าเสี่ยงเซ็นสัญญาด้วยอีกเลย
เหมือนกับว่าประวัติเสียไปเลย
ใช่ค่ะ มันรุนแรงมาก แต่ก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะคะ จริง ๆ แล้วถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในลีกใหญ่ ๆ ของยุโรปหรืออเมริกา การลงโทษอาจจะตามมาด้วยการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วยซ้ำไป
โห
นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าวงการ e-sport จริงจังแค่ไหน ซึ่งทางเพจขอบสนามก็แสดงความเห็นไว้อย่างตรงไปตรงมาเลยค่ะว่า มันทำลายอนาคตของตนเองในกีฬา ซึ่งก็คงเป็นอย่างนั้นจริง ๆ
น่าเสียดายนะครับ เพราะผมเชื่อว่าการจะฝึกฝนจนก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้เนี่ย มันต้องใช้เวลา ความทุ่มเท แล้วก็พรสวรรค์สูงมาก การตัดสินใจผิดพลาดแค่ครั้งเดียวทำลายทุกอย่างที่สร้างมาในพริบตาเลย
เป็นบทเรียนราคาแพงอย่างมหาศาลเลยค่ะ และมันยังส่งแรงกระเพื่อมไปถึงเพื่อนร่วมทีมที่เหลือด้วย
นั่นสิครับ ผมกำลังจะถามต่อเลยว่า แล้วสถานการณ์ของทีมชาติไทยที่เหลืออยู่เป็นยังไงต่อครับ พอมีผู้เล่นโดนแบนแบบนี้ ทีมต้องออกจากการแข่งขันไปด้วยเลยหรือเปล่า
ก็นับว่ายังโชคดีค่ะ ที่บทลงโทษไม่ได้ลามไปถึงทั้งทีม จากข้อมูลคือทีม ROV หญิงของไทยที่เหลืออยู่ ยังคงได้รับสิทธิ์ในการแข่งขันต่อไป ไม่ได้ถูกปรับแพ้หรือตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันค่ะ
อ๋อ ยังแข่งต่อได้ งั้นเส้นทางของพวกเขาก็ยังไม่จบสินะครับ
ยังไม่จบค่ะ และโปรแกรมถัดไปของพวกเขาก็คือการลงแข่งขันกับทีมหญิงจากประเทศลาว ซึ่งเดิมพันในแมตช์นี้สูงมาก
ครับ
เพราะผู้ชนะระหว่างไทยกับลาว จะได้ตั๋วเข้าไปสู่รอบชิงเหรียญทอง เพื่อไปเจอกับใครซ่อมไหมคะ
เวียดนาม ทีมที่เราเพิ่งแพ้มาในแมตช์ที่มีเรื่องนั่นเอง ที่สุดเพื่อเข้าชิงเหรียญทอง สภาพจิตใจของคนที่เหลือจะเป็นยังไงกันบ้างครับเนี่ย
นี่คือสถานการณ์ที่ท้าทายสภาพจิตใจอย่างมหาศาลเลยค่ะ พวกเขาไม่ได้ลงแข่งแค่ภายใต้ความกดดันของการเป็นตัวแทนประเทศในซีเกมอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนนี้ต้องแบกรับสายตาจากคนทั้งภูมิภาค ต้องแบกรับความรู้สึกผิดหวังของแฟนๆ และต้องแบกรับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมทีมก่อขึ้น มันเป็นความกดดันซ้อนความกดดันหลายชั้นมากเลยค่ะ
แล้วในสถานการณ์แบบนี้พวกเขามีโอกาสจะสู้ต่อได้จริงๆเหรอครับ
ถ้าเรามองในอีกมุมนึงนะคะ การแข่งขันแมตช์ที่จะเจอกับทีมชาติลาวนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่การแพ้หรือชนะเพื่อเข้ารอบชิงไปแล้ว
ครับ
มันอาจจะเป็นโอกาสสำคัญในการพิสูจน์สปิริตของทีมที่เหลืออยู่ มันอาจจะเป็นแรงผลักดันให้พวกเขายิ่งต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสู้และพยายามกอบกู้ชื่อเสียงของทีม ของประเทศและของตัวเองกลับคืนมาให้ได้
อือหื
ชัยชนะในแมตช์นี้จะมีความหมายลึกซึ้งกว่าชัยชนะในสถานการณ์ปกติหลายเท่าตัวเลยค่ะ มันจะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญมาก ว่าพวกเขามีความเป็นมืออาชีพ และมีจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะก้าวข้ามดราม่าครั้งใหญ่นี้ไปได้หรือไม่
เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นพลังใจสินะครับ น่าเอาใจช่วยมากๆว่าพวกเขาจะทำได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ แฟนๆ e-sport ชาวไทยก็คงต้องส่งกำลังใจให้พวกเขากันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การตรวจพบการโกง บทลงโทษที่รุนแรงทั้งในระดับชาติและอาชีพ ไปจนถึงเส้นทางการแข่งขันที่ยังต้องเดินหน้าสู้ต่อของทีมไทยที่เหลืออยู่ ซึ่งทางเพจขอบสนามเขาก็ทิ้งท้ายความเห็นไว้น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่ามันทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยเสื่อมเสีย ประเด็นนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า การกระทำของผู้เล่นแค่คนเดียว มันส่งผลกระทบในวงกว้างต่อภาพลักษณ์ของประเทศได้ขนาดนั้นจริงเหรอ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ และจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามที่ใหญ่ขึ้นต่อไปสำหรับอนาคตของวงการ e-sport ทั้งหมดด้วย
คำถามที่ว่านั่นคืออะไรครับ
คำถามแรกก็คือ ในโลกที่เทคโนโลยีมันพัฒนาไปข้างหน้าไม่เคยหยุดนิ่ง วงการ e-sport จะมีวิธีการ หรือต้องพัฒนาเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาเพื่อป้องกันการโกงที่มันอาจจะซับซ้อน และเนียนขึ้นในอนาคตได้บ้าง
อืม
เพราะต้องยอมรับว่ามันเป็นการวิ่งไล่จับกันที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อมีเทคโนโลยีป้องกัน ก็ย่อมมีคนพยายามพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการโกงเสมอค่ะ
เป็นสงครามเทคโนโลยีย่อยๆ เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันอาจจะไปถึงขั้นที่ต้องมีการตรวจสอบฮาร์ดแวร์ในระดับลึก หรือใช้ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมการเล่นที่ผิดแปลกไปจากมนุษย์ทั่วไปหรือเปล่า นี่คือความท้าทายใหญ่เลย และคำถามที่ 2 ที่ตามมาก็คือ แล้วเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างเครื่องมือที่ช่วยในการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาฝีมือ กับเครื่องมือเพื่อการโกง มันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ นี่เป็นปัญหาคลาสสิกใน e-sport เลย อย่างในเกมยิงปืน จะมีโปรแกรมที่เรียกว่า Aim Trainer ที่ช่วยให้เราฝึกความแม่นยำในการเล็งได้
ครับ
ถ้าเราใช้มันนอกเวลาแข่งขัน มันคือเครื่องมือพัฒนาฝีมือที่ดีมาก แต่ถ้าโปรแกรมเดียวกันนั้นทำงานระหว่างแข่งขัน มันคือการโกงทันที
อ๋อ
กรณีของ ROV เนี่ยน่าสนใจว่าบุคคลที่ 3 ที่เข้ามาช่วยนั้นทำในระดับไหน แค่ให้ข้อมูลเหมือนโค้ชที่คอยตะโกนบอกจากข้างสนาม หรือถึงขั้นเข้ามาควบคุมตัวละครแทน ความรุนแรงมันต่างกัน และนี่คือสิ่งที่วงการต้องหาเส้นแบ่งที่ชัดเจนให้ได้ว่า อะไรยอมรับได้ อะไรยอมรับไม่ได้ และใครจะเป็นผู้กำหนดเส้นแบ่งนั้น นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทั้งวงการ e-sport คงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ เพื่อให้การแข่งขันมันยังคงความศักดิ์สิทธิ์และยุติธรรมสำหรับทุกคนต่อไปในอนาคต